ครับ พี่เทน ไม่อยู่ จะถามพี่เทนว่าเห็นสายชาร์จแบตผมไหมไม่ใช่อะไร สายชาร์จแบตหาย วันนี้ต้องใส่ชุดนอนครับเพราะว่าลำเรื่อง ไอ้ผาหลวง ไอ้ผาหลวงขึ้นตี 3ครับ ก็จะได้นอนพักผ่อนกันอย่าง เต็มที่เลยทีเดียว วันนี้มาแบบพร้อมนอนจริงๆครับแม่ พร้อมนอนสุดๆเลยครับวันนี้ <laughs> พี่ท็อปว่าหนองปลือตัวจริงหล่อจังโอ้ยขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆเลย วันนี้พี่อะไรฝนตกเฮ้ยอย่าถามหามันดิ อย่าถามหามันสิครับทุกคน รอหน้าเวทีอยู่นะโอเคครับ หิวข้าวมากเลยตอนนี้มีอะไรกินไหมกัน โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณหมวกจากพี่แพรวด้วยนะครับ พี่เทนครับกี่รอบจริงๆพี่เทนยังทำเวทีไม่เสร็จเลย พี่เทนยังปีนเวทีอยู่เลยเมื่อกี้แต่ว่า ผมหาที่ชาร์จแบตผมไม่เจอไม่ใช่อะไรที่ผมเรียกพี่เทนเมื่อกี้ครับ ไม่ได้ตั้งใจจะตามแกหรอก มาสกลบ้านแม่แต่ไม่ได้ไปหาลูกเลยติดงานโอ้ เสียใจมากวันนี้แม่ไก่ไม่ได้มา อุตส่าห์ว่าจะได้กิน อาหารอร่อยอร่อยจากแม่ไก่ซะหน่อย หิวข้าวจังเลยตอนนี้แม่มาตอนนี้ทันไหมครับ ผอมลงตรงไหนเนี่ยน้ำหนักขึ้น <laughs> น้ำหนักขึ้นจะ3 โลอะทุกคน มันผอมแต่หน้าสิ ตอนนี้แขนขาผมแบบ ใส่ชุดแล้วแน่นมากเลยเนี่ย ลงกันแดดกัน กันแดดกันนะครับทุกคน อีก30 นาทีฝนมาแน่เฮ้ย ปากนะปากเนี่ย เอ๊ะมันตกเลย ลำบากจะตายฝนตกอ่ะ สดใสจังเจอที่ลพบุรีตัวเล็ก นะคะ ทุกคนก็ทักผมอย่างนั้นแหละครับ ทุกคนที่เจอผมตัวจริงก็จะบอกว่าเอ้าทำไม ตัวจริงตัวเล็กจังเลยทำไมดูในไลฟ์สด ดูในกล้องทำไมดูแบบ ตัวโตอะไรเงี้ยหน้าใสจังนาลา หน้าก็จะโลนนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเป็นคน คิ้วบางนะครับ รอเจอเดือนมีนาปี68โอ้ ขอบคุณของขวัญนะครับ นครพนมสนี อะไรนะ <laughs> ผมให้โอกาสพิมพ์มาอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวผมอ่านให้ ตอนนี้101ฝนตกโอ้โห101กับสกลนครมันไกลกันมากเลยคุณ ติดตามตั้งแต่ท็อป4คิวโอ้โห ขอบคุณมากแสดงว่าเป็นสาวกรายการชิงช้าสวรรค์นะเนี่ยใช่ไหม แสดงว่าเป็นแฟนคลับจากรายการชิงช้าสวรรค์แน่ๆเลยใครที่ติดตามผม ตั้งแต่4คิวเนี่ยเจอกันมืออื่นโพนบ้านโพนโอเคครับ บืนล่ำอยู่สารคามเด ธาตุพนมตกแล้วอ๋อธาตุพนมกับที่นี่ก็ไกลกันอยู่ครับทุกคน เจอจังเลยรอเจอ26เมื่อคืนหล่อมากเมื่อคืนอยู่ดูผมอยู่ใช่ไหม เพราะว่าเมื่อคืนผมออกดึกอยู่พอสมควรนะ เมื่อคืนออกดึกพอสมควรเลยนะครับ สวัสดีแม่ล่าจากเมืองเลยด้วยครับ แฟนคลับพี่เทนสูง ท็อปสูงกี่นิ้ว <laughs> ใจเย็น สูงกี่เขาเรียกอะไร4 เซนติเมตรดีกว่าไหมไม่ใช่กี่นิ้ว ติดตามตั้งแต่ <laughs> เป็นบ่าวสำน้อยนี่ก็เป็นบ่าวสำน้อยอยู่ครับ ท็อปน่ารักหลงรอยยิ้มขอบคุณครับวันที่9ขอเลี้ยงกาแฟเดี๋ยวหิ้งไปฝากยินดีครับ ยินดีมากๆเลย ขอบคุณมากครับขอบคุณของขวัญนะครับ ขอบคุณนะครับ รอพี่ท็อปอยู่ซิดนีย์โอเคเลยครับรอเลยรอเลย FC พิษณุโลกพี่ท็อปขึ้นกี่ทุ่มพี่ขึ้นประมาณช่วง เนี่ยเดี๋ยวขึ้นโชว์แรกประมาณ3 ทุ่มหรือเปล่า3 ทุ่มนิดๆแหละครับไม่เกิน3 ทุ่มครึ่งแน่นอนนะ รอเลยรอเลยไม่เกิน3 ทุ่มครึ่งแน่นอน